สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง ใครคอยแอบส่อง แอบเซฟรูปคุณ คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ธาตุลมราศีกุมเมถุนตุล ธาตุดินราศีมังกรพฤษภกัน และธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 13 31 20 21 12 และ 44 วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ Random for You ใครคอยแอบส่อง แอบเซฟรูปคุณ Four of Swords พลังงานของใครคนหนึ่ง ในเวลานี้คุณกับเขานิ่งเงียบต่อกัน ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ต่างคนต่างอยู่ เขาเนี่ยแอบส่อง แอบคอยมองดู แอบคอยติดตามชีวิตของคุณ ภายใต้สถานการณ์ที่นิ่งเงียบต่อกัน ตัวเขาเนี่ยยังมีความสนใจนะยังมี passion ยังมีความหลงไหล คุณเนี่ยก็เหมือนกับแสงเทียนนะเหมือนกับเปลวไฟ ที่ยังเป็นจุดสนใจ เป็นแสงสว่างที่เขาอยากที่จะมองดู ถึงแม้ว่าจะทำได้เพียงแอบมองดูอยู่ห่างๆ ผ่านโลกออนไลน์ก็ตาม Knight of Pentacles ใครคนนี้เป็นคนที่แต่งตัวดี มีความเนียบ เป็นคนที่มีรสนิยมดี เขาเนี่ยมักที่จะส่องคุณในช่วงเช้าก่อนที่จะไปทำงาน เพราะเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นกำลังใจทำให้เช้าวันใหม่เบิกบาน การส่องคุณเนี่ยเป็นเหมือนกิจวัตรประจำวัน เป็นสิ่งที่เขาทำมาเนิ่นนานจนเคยชิน ตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน ก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่องคุณ เหมือนกับว่าการส่องคุณเนี่ยเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ ทำให้เขามีกำลังใจที่ดี ในการที่จะเริ่มต้นในการทำงาน ในการที่จะฝ่าฟัน อุปสรรคและเรื่องราวในแต่ละวัน Four Wands พลังงานของใครคนนี้ ที่คอยแอบส่องแอบเซฟรูปคุณ กรณีแรก เป็นคนที่คุณเคยคบหากัน อย่างจริงจัง เป็นแฟนเก่า เป็นสามีภรรยาเก่า เป็นคนที่เคยอยู่กันเป็นครอบครัวมาแล้ว แล้วมีประเด็นปัญหาต้องแยกย้าย ห่างเหินห่างไกล บางคนยังอยู่ด้วยกัน แต่สถานการณ์ช่วงนี้ไม่ค่อยดีนัก โกรธกันงอนกันตึงกัน เดินสวนกันเนี่ยเหมือนเป็นอากาศมองไม่เห็นกันไม่คุยกัน หรือเป็นความสัมพันธ์ของคู่รักคู่สามีภรรยา ที่มีประเด็นปัญหาแยกกันอยู่ห่างกันสักพัก หรือเป็นพลังงานของคู่รักคู่สามีภรรยาที่ได้บอกเลิกบอกลากันแล้ว กรณีที่ 2 พลังงานของใครคนนี้ คือพลังงานคู่แท้คู่ครองของคุณ ไม่ว่าสถานการณ์วันนี้ คุณกับเขาจะกำลังเผชิญบททดสอบและอุปสรรคใดก็ตาม ปลายทางของความสัมพันธ์ คุณจะได้เป็นครอบครัว คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้เป็นคู่ชีวิต พลังงานของคนที่จะได้แต่งงานกัน ได้ยกย้ายมาอยู่บ้านหลังเดียวกันฉันสามีภรรยา Six of Pentacles ขณะเวลาที่คุณกับเขาเนี่ยไม่ได้คุยกันนิ่งกันไป เขาคอยแอบส่องคุณ แอบส่องแล้วก็ยิ่งคิดถึง การส่องของเขาทำให้เขารู้ว่าเขาอยากกลับมา ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา แต่เขาก็ได้คำตอบที่ชัดเจนในหัวใจ ว่ายังไงเขาก็จะต้องกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง Ace of Cups ใครคนนี้เป็นพลังงานของคนที่รักคุณมากๆ เขารักคุณ เขาเลยคอยแอบส่อง คอยแอบเซฟรูปคุณเอาไว้ เซฟเอาไว้เนี่ย เอาไว้ดูเวลาที่คิดถึงมากๆ นะ แล้วก็เวลาที่คุณเนี่ย โพสต์เกี่ยวกับการที่คุณมีความสุข คุณไปงานเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง เขามีความสุข เขายินดีไปกับทุกความสุขของคุณ หรือหมายถึงในช่วงเทศกาลต่างๆ นะ เขาอยากรู้จังเลย ว่าคุณเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหน ไปกับใคร นะ ไปกี่วัน ไปมีกิจกรรมอะไรบ้าง โอ้ยอยากรู้ไปหมดเลย และยิ่งช่วงเทศกาล เขาจะคิดถึงคุณมากเป็นพิเศษ เขาอยากที่จะอยู่เคียงข้างคุณ ถ้าเป็นช่วงเทศกาล นะ คริสต์มาสปีใหม่ เขาก็อยากอยู่ใกล้ๆคุณ อยากร่วมเฉลิมฉลองกันกับคุณ Queen of Cups คนที่คอยแอบส่อง ใครคนนี้มีจิตใจดี เป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปะ ศิลปิน อารมณ์อ่อนไหวง่าย โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ใครคนนี้จึงไม่ค่อยชอบที่จะแสดงออก ไม่ชอบที่จะทำให้ตัวของเขาอยู่ในสถานการณ์อารมณ์แห่งความรัก เขารู้สึกว่าเขาอ่อนไหว เขารู้สึกว่าเขาดูอ่อนแอ เลยไม่ชอบที่จะเปิดเผยความรู้สึกนึกคิดที่แท้จริง เขาเลยไม่ชอบที่จะสื่อสารหรือแสดงความรู้สึกรักให้ใครได้รับรู้อย่างชัดเจน ทุกครั้งที่เขาส่องคุณ เขาเนี่ยจะจินตนาการนะมีภาพเหตุการณ์วันนั้นที่คุณอยู่ใกล้ชิดเขา หรือเหตุการณ์ในวันที่ได้พูดคุยกัน เขามีความสุขมากๆ พลังงานที่คุณทำให้เขา ทุกการกระทำคำพูดของคุณ เป็นพลังงานบวกนะ เขามักที่จะมีความสุขทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณนึกถึงคุณ และใครคนนี้เขามักที่จะเซฟรูปคุณเก็บไว้ ในวันที่คุณเนี่ยเดินทางท่องเที่ยว นะคุณถ่ายรูปริมทะเล คุณแต่งตัวแตกต่างจากทุกๆวัน นะวันนี้คุณใส่ชุด สำหรับการไปเที่ยวทะเล ใส่ชุดกระโปรงเดรสสีขาว มีดอกไม้ทัดหู เขาชอบภาพที่ดูอ่อนหวานอ่อนโยนของคุณ นะเขามักที่จะเก็บเซฟรูปภาพเหล่านี้เอาไว้ ในโทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ Page of Pentacles ใครคนนี้ที่คอยแอบส่องแอบเซฟรูปคุณ เขาเป็นคนที่ขยันทำงานมาก แล้วก็บ้างงานสุดๆ การใช้ชีวิตในแต่ละวันของเขาเนี่ย หมดไปกับเรื่องการทำงาน บางครั้งทำงานติดพันเขาแทบจะไม่ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเลย แต่เมื่อเขาได้หยิบโทรศัพท์ คุณคือ จุดประสงค์แรก นะคือการเปิดเข้าไปในโลกอินเทอร์เน็ต คนแรกที่เขาจะดูที่เขาจะส่อง คุณโพสต์อะไรไหม นะมีใครมากดไลค์กดหัวใจมาคอมเมนต์อะไรหรือเปล่า เขาดูแต่คุณน่ะ ดูคุณเสร็จแล้วก็วางโทรศัพท์แล้วก็ทำงานต่อ ไม่ได้สนใจใคร นะคือคนเดียวที่เขาคอยสอดส่อง คอยอยากรู้นะคอยอยากอัปเดตชีวิตไปพร้อมกับคุณ ตามโพสต์ที่คุณลง ใครคนนี้เป็นคนที่ มีอาชีพหรือเส้นทางทางการเงินมากกว่า1อาชีพ มากกว่า1เส้นทางทางการเงิน เขาอาจทำงานประจำแล้วก็มีงานอิสระธุรกิจส่วนตัว หรือเขาอาจทำธุรกิจส่วนตัว ที่มีมากกว่า1ธุรกิจ ในแต่ละวันเนี่ยเขาจะดูคุณส่องคุณทุกช่วงเวลาที่เขาสามารถทำได้ Five of Wands ใครคนนี้เป็นคนที่เคยมีประเด็นปัญหาเคยทะเลาะขัดแย้ง ทุกครั้งเวลาที่เขาแอบส่องคุณน่ะ เขาก็สังเกตอารมณ์อาการ สีหน้าแววตาว่าคุณเนี่ยมีความสุขไหม หรือคุณดูไม่มีความสุขนะดูมีสิ่งที่เก็บซ่อนในใจ เขาสังเกตทุกอย่าง เพราะเขาอยากดูว่าคุณน่ะหายโกรธเขาหรือยัง สภาวะอารมณ์คุณปกติหรือยัง เขาอยากรู้ว่าคุณยังคิดถึงเขาไหมนึกถึงเขาไหม คุณจะโพสต์อะไรที่พาดพิงหรือพูดถึงเขาหรือเปล่า หรือว่าลงโพสต์ว่าอะไรเขาไหมถึงเหตุการณ์ที่ขัดแย้งกันวันนั้น เขากลัวมากๆ กลัวว่าการโกรธความไม่พอใจของคุณจะยาวนาน นะการที่เขาส่องคุณเนี่ยอย่างหนึ่งที่เขาต้องการคือเขาอยากรู้สภาวะอารมณ์ เพื่อที่จะได้เข้าหาเพื่อที่จะได้กลับมาติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณถึงปัญหาที่เกิดขึ้น Queen of Wands ใครคนนี้ที่คอยส่องคุณเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก และเขาก็ ชอบมากๆ ถูกใจมากๆ เวลาที่คุณลงโพสต์เกี่ยวกับงานของคุณ หรือว่า passion เป้าหมายใดๆเกี่ยวกับงาน นะเคมีตรงกัน เขามองว่าโอ้โหคุณกับเขาเนี่ย เรื่องการทำงานเนี่ยไฟลุกเลย นะมี passion มีสิ่งที่ตัวเองรัก มีศักยภาพในการที่จะทำงานอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ และที่สำคัญเนี่ย การที่คุณแสดงออกและสื่อสาร คุณมีความสุขมากๆ ไม่ว่าคุณจะทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเวลาส่วนตัวหรือใดๆก็ตาม คุณเป็นคนยิ้มเก่ง คุณเป็นคนยิ้มสวย นะ และบางคนทำงานในสื่อออนไลน์ด้วย เนี่ยคุณมีโทรศัพท์อยู่รอบตัวคุณเนี่ย บางคนก็ไลฟ์สดขายของ นะ หรือว่าเป็นดาวเด่น ในแอปพลิเคชันต่างๆ เขาก็จะเป็น FC คอยติดตามคุณ นะ เมื่อเห็นคุณเนี่ยลงโพสต์สิ่งใดเขาก็จะรีบเข้ามาดู โอ้ คุณมี FC ตัวยง นะ เป็นใครคนนี้ คนที่เขารู้สึกลุ่มหลงเสน่หาในตัวคุณ แล้วก็คลั่งรักคุณมาก เวลาที่เห็นคุณน่ะ กำลังทำงาน หรือว่าลงโพสต์ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานหรือความสำเร็จของคุณ The Chariot พลังงานใครคนนี้เป็นคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภาค หรือว่าคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ ใครคนนี้เขาเป็นคนที่มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อน เขาเนี่ยชอบคิดเองเออเอง บางครั้งก็วางแผนการอะไรน่าปวดหัว ทั้งๆที่เรื่องราวไม่ได้ยากขนาดนั้นในความสัมพันธ์ เนี่ยเตรียมที่จะวางแผนว่าจะเดินหมากรุกไปในทางไหน กว่าเขาจะตัดสินใจ นะเข้ามาเคลียร์ใจเข้ามาพูดคุยกับคุณคิดนาน นะวางแผนมากตรรกะเยอะ และใครคนนี้เป็นคนที่ไม่เคยย่อท้อ ไม่ว่าเป้าหมายหรือสิ่งที่เขาต้องการคือสิ่งใดเขาไม่เคยยอมแพ้ การเงียบนิ่งของเขา เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะสิ้นสุดในความสัมพันธ์ หรือไม่คิดว่าตัวเขากับคุณจบกันแล้ว ไม่ใช่ เหมือนแค่พักยก พักกายพักใจ เพื่อที่จะได้กลับเข้ามาเข้าหาคุณ เข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยพลังงานที่ชัดเจน หรือว่าพร้อมที่จะรุกหนักในความสัมพันธ์นี้ นะเขาจะกลับมาเมื่อถึงวันนั้น เมื่อเขาเก็บข้อมูลจากการส่องคุณได้มากพอ The Empress เขามองคุณดีมากๆเลยอ่ะ คุณดูเลิศเลอ perfect พลังงานคุณเนี่ย ที่เขามองนะ คนอย่างคุณหาได้ยาก ไม่ได้หาได้ทั่วไปเลย คนที่จะสมบูรณ์แบบในสายตาของเขาในทุกสิ่งทุกอย่าง ไพ่ The Empress เนี่ยคือที่สุดละ นะของผู้หญิง ถ้าหากคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงเขาก็มองว่า โอ้โห คุณนะ ภายนอกก็สวยถูกใจตรงสเปค ทำงานก็เก่ง หาเงินก็เก่ง จิตใจก็ดี อ่อนโยน รักสัตว์ เขาเนี่ยรู้สึกเลยแหละว่านางฟ้าแบบเนี้ยหาจากไหนได้ หาไม่ได้แล้ว นะเขาชื่นชม เขาให้เกียรติ เขาเห็นคุณค่าในตัวของคุณอย่างมาก และใครคนเนี้ย เขาก็มองว่าคุณเนี่ยเหมาะสมกับการที่จะเป็นภรรยาเขาเป็นแม่ของลูกเขา คุณสมบูรณ์แบบมากๆ และรูปร่างหน้าตาภายนอกของคุณเนี่ย นะคุณอาจเป็นคนขาวอวบ หรือว่าเป็นคนที่มีหน้าอกหน้าใจ นะมีส่วนเว้าส่วนโค้งที่ต้องตาต้องใจถูกใจเขามากๆ เขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณเหลือเกิน ทุกครั้งเวลาที่เขามองมาที่คุณเนี่ย นะก็อดไม่ได้ที่เขาจะคิดไปไกลถึงขั้นแต่งงานนะเป็นสามีคุณเป็นครอบครัวกับคุณ โอ้ใครคนนี้เขาออกแนวคลั่งรัก แล้วก็แอบส่องมานานคลั่งรักมานานแล้วด้วย Nine of Wands ใครคนนี้ที่คอยแอบส่องแอบเซฟรูปคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่ทำงานหนัก เขาเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากๆ การที่เขาคอยส่องนะว่าคุณโพสต์อะไร การแอบดูรูปคุณ คุณเนี่ยเป็นคนที่ลงโพสต์ในโลกออนไลน์ มีแต่พลังงานบวก ยิ่งวันไหนเขาเหนื่อยเครียดปวดหัวกับงาน เขาจะรีบเข้ามาแอบส่องแอบมองคุณทันที แค่เขามองคุณผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือ มองคุณผ่านโลกออนไลน์ ก็ทำให้ความเหนื่อยความเครียดของเขามลายหายไป พลังงานในตัวคุณเนี่ยมีแรงสั่นสะเทือนต่อหัวใจเขาอย่างมาก Page of Cups โอ้ ใครคนนี้เป็น FC ตัวยงเลยนะจ๊ะ มีการถือป้ายไฟ อยากจะตะโกนบอกคุณว่า I love you เป็นแบบนั้นเลยนะเพราะเขาถือถ้วย อยากมอบความรัก หัวใจกับ 100 เนี่ย รักเต็มหัวใจรัก 100% คนที่ส่องคุณก็คือคนที่รักคุณนั่นแหละ คนที่คุณรู้จักดี คนที่คุณเคยคุยกันแล้ว คนที่หวังว่าเขาเนี่ยจะได้มีโอกาสได้อยู่เคียงข้างคุณ ได้ถ่ายรูปกับคุณ ให้คุณได้โพสต์รูปที่ถ่ายกับเขาลงสื่อโซเชียล เขาอยากป่าวประกาศอยากให้คนทั้งโลกนี้ได้รับรู้ นะว่าคุณเนี่ย มีคนรักแล้ว คุณเนี่ยไม่ได้โสดแล้ว ใครที่มาชอบคุณมาติดตามคุณ นะมาคอยส่องคุณเนี่ย เขาก็จะได้คลายความกังวล เขากลัวมากๆเลย กลัวว่าจะมีคนมาจีบคุณ นะกลัวว่าคุณจะไปเรียนรู้ไปเปิดใจกับคนอื่น เขาไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาใกล้ ไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่ง นะอยากบอกรักคุณทุกวันทุกคืน อยากบอกทุกคนเลยว่าเนี่ยคุณเป็นคนรักของเขา Ten of Cups คนที่คอยแอบส่องคุณ แอบเซฟรูปคุณ ก็เป็นเนื้อคู่ของคุณ บางพลังงานก็คือคู่สามีภรรยาของคุณนั่นแหละ นะ เป็นคนที่คอยส่องคุณตลอดเลย แล้วถ้าหากคุณเนี่ย ลงโพสต์รูปอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัว หรือว่ามีรูปเขาด้วยนะ มีรูปลูกด้วย เขาก็จะเซฟนะ เก็บไว้ในมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ แต่หากพลังงานคนที่โสด มีประเด็นปัญหาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาเนี่ยส่องคุณ แล้วก็จะเซฟรูปคุณ เวลาที่คุณเนี่ยทำกิจกรรมหรือว่าไปไหนกับครอบครัว นะ คุณพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวนอกบ้าน นะ หรือว่าตัวคุณเนี่ยมีความสุขกับการกระทำหรือกิจกรรมใด เขาจะจดจำ ใครคนนี้เขาส่องคุณ เขาเก็บทุกรายละเอียด เขาอยากเรียนรู้จักคุณอย่างลึกซึ้ง การที่เขาได้รู้จักคุณมากเท่าไหร่ ยิ่งดีกับความสัมพันธ์มากเท่านั้น The Magician ใครคนนี้เป็นคนที่เฉลียวฉลาด สติปัญญาดี เขาเป็นคู่แท้ของคุณนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล นำพามาให้รู้จักกัน ให้พบเจอกัน ให้รักกัน ใครคนนี้จะเป็นรักไร้เงื่อนไขในชีวิตของคุณ และทุกครั้งที่เขาส่องคุณ คุณทำให้เขาเนี่ย มีสติปัญญามากขึ้น ทำให้เขาเป็นคนที่ดีมากขึ้น เพราะทุกอย่างที่คุณสื่อสาร เป็นเรื่องของความรู้ ความเชี่ยวชาญ นะ หรือว่าเป็นพลังงานบวก ทำให้เขารู้สึกชื่นชอบชื่นชมคุณอย่างมาก เวลาที่คุณโพสต์อะไรมีสาระนะ หรือว่าคำคม เขามักจะคิดตามเสมอ ทำให้เขาก็ได้เติบโตนะ บางคนเนี่ยการส่องคุณทำให้เขาตื่นรู้ได้เลยก็เป็นได้ King of Cups ใครคนนี้คือคนที่รักคุณอย่างมาก แม้ว่าอาจมีประเด็นปัญหากัน นะ แต่ตัวของเขาเนี่ยก็ยังซื่อสัตย์ซื่อตรงกับคุณเสมอ และใครคนนี้ เขาก็จะชอบส่องเวลาที่คุณโพสต์หรือพูดเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง เพราะเขาก็เป็นคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน อาจเลี้ยงน้องหมาน้องแมว นะ และใครคนนี้เป็นคนที่ชอบเสียงเพลงเสียงดนตรี เขาจะชอบมากๆ เวลาที่ส่องคุณแล้วเห็นว่าคุณเนี่ยโพสต์เรื่องราวที่เกี่ยวกับเพลงหรือว่าเสียงดนตรี เขาชอบที่จะเห็นคุณมีความสุข เพราะว่าความสุขของคุณก็คือความสุขของเขา มีพลังงานไพ่คู่เกิดขึ้นในคลิปนี้ ราชาถ้วยกับราชินีถ้วย คุณสองคนจิตใจอ่อนโยน นะ คุณสองคนเนี่ยชอบเรียนรู้สิ่งที่ละเอียดอ่อนลึกซึ้ง ไปถึงจิตวิญญาณด้านใน คุณกับเขาเนี่ยมีทัศนคติ มีความเชื่อ มีความชอบที่คล้ายเคียงกัน สิ่งสำคัญของไพ่คู่นี้ คนที่คอยแอบส่องแอบเซฟรูปคุณ คือเนื้อคู่ของคุณ เป็นคู่แท้ เป็นคนที่รักคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Wisdom ภูมิปัญญา เวลาที่เขาแอบส่องคุณเนี่ย เขาจะต้องได้ข้อคิดดีๆมาเสมอ ส่องคุณไปทุกวันทุกวันสติปัญญาเขาก็สูงขึ้น มีการเรียนรู้มากขึ้น นะ มีการเติบโตมากขึ้น เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นสุดยอดเลยล่ะ ใครคนนี้เขาส่องคุณแล้วเขาก็ชื่นชม มองว่าคุณฉลาดมากๆ ทุกครั้งเวลาที่คุณโพสต์สื่อโซเชียลใดก็ตาม เขามองเห็นความดี มองเห็นความเฉลียวฉลาด พลังงานที่คุณมีภูมิปัญญา นะ มีความรู้ หรือบางคนเนี่ยฝึกฝนในเส้นทางของจิตวิญญาณมาเนิ่นนาน เขารู้สึกอึ้งแล้วก็ชื่นชมมากๆ ในความเป็นตัวของคุณ Liberation การปฏิวัติ หรือว่าการหมุนรอบ เขาเนี่ยส่องคุณเก็บข้อมูลค่ะ เมื่อเขาพร้อมนะ เขาจะปฏิวัติครั้งใหญ่ กลับมาอย่างรวดเร็วทันใจ ขอคุณเป็นแฟน คุยกันก็หากันไม่นานก็ขอคุณแต่งงานก็เป็นได้ ทุกครั้งเวลาที่เขาเข้ามาส่องคุณ เหมือนเขาเสพติด เขาหยิบโทรศัพท์จับโทรศัพท์บ่อยมากๆ ชีวิตของเขาเนี่ยถูกโคจรไปด้วยการแอบมองแอบส่องคุณ Act การกระทำ เมื่อเขาส่องคุณมากขึ้นมากขึ้น ใจเขาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเก็บอาการเก็บอารมณ์ได้ เขาจะต้องมีการกระทำนะ มีการ action มาที่คุณ เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์พร้อมที่จะทำตัวใหม่ พลังงานใหม่นะ ขอเพียงคุณให้โอกาสเขา Sexuality เรื่องเพศ ใครคนนี้เขาคลั่งรักคุณน่ะ ทุกครั้งเลยเวลาที่เห็นคุณแต่งตัวดูเซ็กซี่นะ หรือว่ารัดรูปเห็นส่วนเว้าส่วนโค้ง รูปพวกนี้เขาเซฟ เก็บเอาไว้ดู ดูวันละหลายหลายครั้ง หรือบางคนนะ ยามค่ำคืนเนี่ยแหมแอบเอารูปคุณที่ใส่ชุดเซ็กซี่ มาจินตนาการมาเพ้อฝันเกี่ยวกับคุณ Offering การเสนอ เขาเนี่ยจะเข้ามาในความสัมพันธ์พร้อมกับข้อเสนอดีๆมาให้คุณ ข้อเสนอที่อยากจะสิ้นสุดปัญหาทุกอย่างที่มีต่อกัน อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะให้ความยุติธรรมกับคุณในทุกสิ่งทุกอย่าง และเมื่อใครคนนี้ติดต่อสื่อสารกลับมาในความสัมพันธ์ เขาจะมากับของขวัญ ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์ หรือเขาเนี่ยอยากที่จะ ชวนคุณไปทานข้าวไปออกเดท ในสถานที่ที่บรรยากาศ มีสีสันที่สวยงาม นะทำให้อารมณ์ดี และก็ปรับความเข้าใจ ในร้านอาหารนั้นในสถานที่นั้น Silence ความเงียบ ใครคนนี้ เขาไม่ค่อยโพสต์อะไรเลยอะ พลังงานของเขาเนี่ยกับคุณนะต่างกันมาก ส่องคุณอย่างเดียวเลยนะตัวเขาเนี่ย นิ่งมากๆ แทบจะไม่ได้โพสต์อะไรเลย ตั้งแต่วันที่มีประเด็นปัญหากับคุณ มันเอาเปรียบกันเลยเนาะที่เขาเนี่ยแหมส่องเช้าสายบ่ายค่ำเซฟรูปคุณเก็บเอาไว้อีกต่างหาก แต่ขณะเดียวกันคุณส่องเขามองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากรูปโปรไฟล์เดิม นะที่ตั้งมาเป็นหลายเดือนหลายปีและไม่เคยจะเปลี่ยนเลย Balance Chaos สมดุลความวุ่นวาย การนิ่งเงียบของเขาเนี่ยก็มีเหตุผลนะ เขายังไม่อยากที่จะส่งพลังงานใดที่เป็นการสื่อสารให้คุณได้รู้ เขาอยากให้สภาวะอารมณ์ของคุณและเขานิ่งก่อน นิ่งเหมือนกับก้อนหินเนี่ย นะก้อนหินเนี่ยหนัก ก้อนหินก้อนไม่เท่ากัน แต่ก็อยู่บนคาน นะที่สมดุลได้ ก็หมายถึงภาระปัญหา หรือสิ่งที่ทะเลาะกันน่ะหนักหน่วงหัวใจมากนะในวันนั้นน่ะ เขาอยากจะรอให้คุณกับเขาได้ทบทวนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ อารมณ์ดีใจเย็นก่อนค่อยมาคุยกัน ในวันที่พร้อมนะในวันที่พลังงานมั่นคง Protection การป้องกัน ความหมายแรก เขาต้องส่องค่ะ ส่องมากๆเลย เพราะว่าเป็นการป้องกันเผื่อใครเนี่ยมาจีบคุณนะมาออกหน้าออกตา จะได้หาวิธีการกำจัดจุดอ่อน หรือหาวิธีการแทรกแซงให้ได้ เพื่อที่จะให้คนนั้นน่ะ นะอยู่ให้ไกลคุณ แล้วก็อัปเดตชีวิตคุณตลอดเวลา กลัวว่าคุณน่ะจะโพสต์ว่ามีใครคนใหม่ นะเป็นการป้องกันที่ดีมากในขณะเวลาที่นิ่งเงียบเกินไป ความหมายที่สอง เขาเองเนี่ยส่องคุณแล้วเขาก็รู้สึกหลงเสน่ห์คุณมากๆ อยากจะเข้ามาดูแลปกป้องคุณ อยากจะเข้ามาแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง มีวิธีการป้องกันที่ดีร่วมกัน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานั้นซ้ำ เพื่อไม่ให้มาทะเลาะกันในเรื่องเดิมอีก Bliss ความสุข การส่องคุณคือความสุข การได้แอบเซฟรูปคุณไว้ในโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ แล้วก็ดูทุกวี่ทุกวันเลย โดยเฉพาะ ก่อนทำงานตอนเช้าแล้วก็กลางคืนก่อนนอน นั่งจ้องรูปคุณอยู่อย่างนั้นน่ะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เพราะคุณคือความสุขของเขา คุณคือพลังงานบวกที่ดี คือกำลังใจที่ดี ถึงแม้จะแค่แอบส่อง แอบเซฟรูปไว้ แต่พลังงานของคุณเข้มข้นและรุนแรง มีผลมีอิทธิพลต่อหัวใจของเขาอย่างมาก แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมากหากเพื่อนๆจะดูโฆษณา โดยการไม่กด skip ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอละกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ